สาวดังเดือดอดีตสามีซัดจิตสำนึกความเป็นพ่อไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูลูก ดูเหมือนว่าจะมีประเด็นร้อนแรงเกิดขึ้นกันอีกแล้วระหว่าง เอ-มิรา ชลวิรัลวานิศ และ ครูไพบูลย์แสงเดือน ที่ล่าสุดทางด้านทนายของเอ๋มิรา ทนายเก่งวิษรุษมณีรัตน์ ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า ลิซ่าไม่มาแน่ๆ แต่หมายตั้งและยึดทรัพย์ขายทอดตลาดไปถึงบ้านแน่ๆ เป็นพ่อคนแต่ความรับผิดชอบไม่มีคนแบบนี้ไม่ต้องมีที่ยืน โดยสาวเอได้แชร์โพสต์ของทนายพร้อมระบุข้อความเพิ่มเติมบอกว่า คดีถึงที่สุดแล้วตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคม 2566 ผ่านมา 4 เดือนแล้ว ค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรยังไม่จ่ายสักบาทเดือนละ 10,000 บาท มันมากไปหรอหรือยังไงให้มาก็เป็นเงินเก็บลูกทั้งนั้น ส่างเกิดมาเป็นพ่อคนเนาะคิดบ่ได้คักแน่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความรับผิดชอบไม่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกะเลยเกิดมาเสียชาติ นอกจากนี้ก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ตัวเอง บอกว่าขายของหาเงินเลี้ยงลูกว่าเหนื่อยแล้ว ยังต้องเสียเวลาตามคดีตามเงินให้ลูกบ่อแล้วจักกะทือ ทั้งที่ศาลเป็นคนสั่งแท้ๆ จิตสำนึกของคำว่าพ่อคนมันหายไปกับกีเบิร์ตบ่อ